สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่มีหัวใจรักหวยฮานอยทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ ศรรามหยั่งเซียนนะครับ จากเพจเซียนฮานอย อ่าวันนี้เราจะมาเจาะหาแนวทางนะครับหวยฮานอย ประจำงวดวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสาม กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าสูตรของผมเนี่ยเป็นอ่าสูตรเฉพาะนะครับที่คำนวณสำหรับสายวิ่งนะครับ สายเจาะสองตัวบนล่างนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นสายนี้นะครับ ศรรามแนะนำให้ตามมาเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ งั้นเดี๋ยวศรรามเนี่ยพาไปดูรีวิวการให้หวยนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ หรือเมื่อวานเนี่ยว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผลฮานอยนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสาม นะครับ ฮานอยปกตินะครับ บนออก สามแปดศูนย์ นะครับ บนออก สามแปดศูนย์ นะครับ ล่างออก หกสี่ ครับ ล่างออก หกสี่ ครับ อ่า วี ไอ พี นะครับ บนออก แปดแปดเจ็ด นะครับ บนออก แปดแปดเจ็ด นะครับ ล่างออก หนึ่งเจ็ด ครับ ล่างออก หนึ่งเจ็ด ครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูแนวทางนะครับ ที่ผมให้ไปเมื่อวานนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง อ่าถ้าใครติดตามผมในเพจ Facebook นะครับ จะเห็นแนวทางนี้นะครับ ที่ผมให้ไป ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมให้วิ่ง หก กับ เก้า นะครับ เก้า กับ หก นี่ ให้วิ่ง เก้า กับ หก นะครับ แล้วนี่ครับ ตามสูตรเลยครับ เข้าฮานอยครับ เข้าฮานอย ฮานอยปกตินะครับ สี่หก นะครับ หกสี่ นะครับ แล้วก็อีกโพยหนึ่งครับ ถ้าใครติดตามในเพจ Facebook นะครับ อันนี้คือโพยชุดกันนะครับ ผมให้วิ่ง แปดห้า นะครับ ตรงๆเลยครับ นี่ ตามโพยครับ เข้า แปดเจ็ด นะครับ นี่ งั้นเดี๋ยวเราไปว่ากันกับแนวทางประจำงวดวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสาม กันเลยดีกว่าครับ อ่า แนวทางประจำงวดวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสาม นะครับ ฮานอยปกติบวกฮานอย วี ไอ พี นะครับ คำนวณจากสูตรตัวเลขนะครับ จะได้ สี่ ตัวเลขออกมาด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วย หก สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ หก สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ย้ำว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่คำนวณเฉพาะนะครับ จากเพจเซียนหวยฮานอยนะครับ สายวิ่งสายเจาะสองตัวบนล่างตามมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่แนวทางสายวิ่งลูดนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสาม นะครับ ผมนะครับศรรามหยั่งเซียนนะครับ ให้วิ่ง หก สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ หก สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ วิ่ง หก ครับ หก สอง หก เก้า หก หนึ่ง หก สี่ นะครับ วิ่ง หก นะครับ หก สอง หก เก้า หก หนึ่ง หก สี่ นะครับ วิ่ง สอง นะครับ สอง ห้า เก้า สอง สอง สี่ สอง เจ็ด นะครับ วิ่ง สอง สองห้า เก้าสอง สองสี่ สองเจ็ด นะครับ วิ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด นะครับ วิ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด นะครับ วิ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์สอง ศูนย์แปด นะครับ วิ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์สอง ศูนย์แปด นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสาม สำหรับสายวิ่งรูดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางนะครับสายเจาะสองตัวบนล่างนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสาม นะครับ ผม ศรรามหยั่งเซียนนะครับ ให้เจาะสองตัวบนล่างนะครับ หกสอง หนึ่งเก้า หกห้า สองหนึ่ง สองเจ็ด ศูนย์แปด สองศูนย์ เก้าสอง ศูนย์หก นะครับ หกสอง หนึ่งเก้า หกห้า สองหนึ่ง สองเจ็ด ศูนย์แปด สองศูนย์ เก้าสอง ศูนย์หก นะครับ อ่า จบไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางเจาะสายตัวบนล่างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีแถมเช่นเคยครับ อ่า สำหรับแนวทางนะครับฮานอยชุดสามตัวประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสาม นะครับ ผมศรรามนะครับ ให้ชุดสามตัว แปดหนึ่งหก เก้าสองห้า หกหนึ่งสอง ห้าศูนย์เจ็ด แปดหนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์แปด แปดหนึ่งหก เก้าสองห้า หกหนึ่งสอง ห้าศูนย์เจ็ด แปดหนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์แปด จบไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางประจำงวดวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสาม นะครับ วันนี้นะครับยังไงศรรามขอฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับ เพจเซียนหวยฮานอยนะครับ เพจ Facebook เพจเซียนหวยฮานอย และสำหรับใครต้องการรับเลขฮานอยก่อนใครนะครับ เข้ากลุ่ม Facebook นะครับ เซียนฮานอย วี หนึ่ง เซียนฮานอย วี หนึ่ง และฝากอ่า subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะครับเซียนฮานอยนะครับเซียนฮานอยเราจะหาแนวทางแล้วก็เลขเด็ดๆเนี่ยมาให้พี่น้องกันทุกท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมศรรามหยั่งเซียนนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันงวดหน้าประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกสาม นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีกับแนวทางนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ